หากวันหนึ่งคุณตื่นขึ้นมากลางป่า พร้อมกับคนแปลกหน้าอีก 11 คน โดยมีผ้าอุดปากและพบว่าตัวเองกำลังจะกลายเป็นเป้าในเกมล่าชีวิตของใครบางคน คุณจะทำยังไง นี่คือจุดเริ่มต้นของ The Hunt หนังจากปี 2020 เรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่งที่ดูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ถูกลักพาตัวมาปล่อยไว้ในพื้นที่ห่างไกล พวกเขาได้พบกับลังไม้ขนาดใหญ่ที่เต็มไปด้วยอาวุธ และในวินาทีต่อมา การล่าก็เริ่มต้นขึ้น แต่ท่ามกลางความโกลาหลของผู้คนที่วิ่งหนีตาย กลับมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อคริสตัลที่ดูเหมือนจะไม่ใช่เหยื่อธรรมดา เธอมีทักษะการเอาตัวรอดที่น่าทึ่ง และตัดสินใจที่จะไม่หนี แต่จะพลิกเกมกลับไปล่าคนที่กำลังล่าเธออยู่ The Hunt ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องสั้นในปี 1924 อย่าง The Most Dangerous Game ที่ว่าด้วยการล่ามนุษย์เป็นเกมกีฬา แต่ทีมผู้สร้างก็ได้บิดมันเข้ากับยุคสมัยปัจจุบัน พวกเขาสร้างหนังเรื่องนี้ขึ้นมาในช่วงที่สังคมอเมริกันกำลังแบ่งขั้วอย่างรุนแรง และใส่เชื้อไฟที่เรียกว่าทฤษฎีสมคบคิดเข้าไปเป็นหัวใจของเรื่อง มันคือการตั้งคำถามถึงพลังของข้อมูลในยุคอินเทอร์เน็ต ที่ข่าวลือสามารถก่อให้เกิดความรุนแรงในโลกจริงได้ หนังกำกับโดยเครกโซเบล เขามีความสนใจในเรื่องจิตวิทยามนุษย์ภายใต้สถานการณ์ที่กดดัน และการที่คนเราพร้อมจะเชื่อ หรือทำตามคำสั่งได้อย่างง่ายดายแค่ไหน เขาได้สร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะเกินจริง แต่กลับถ่ายทอดปฏิกิริยาของตัวละครออกมาได้อย่างสมจริงทำให้คนดูรู้สึกอึดอัด และไม่ไว้วางใจอะไรเลยตลอดทั้งเรื่อง ครั้งหนึ่ง The Hunt เคยถูกสตูดิโอถอดออกจากโปรแกรมฉายอย่างไม่มีกำหนดมาก่อน เดิมทีหนังมีคิวฉายในปี 2019 แต่เกิดเหตุกราดยิงครั้งใหญ่ในอเมริกาขึ้นพอดี ประกอบกับเนื้อหาของหนังที่ว่าด้วยคนอเมริกันฆ่ากันเองทำให้เกิดกระแสการวิจารณ์อย่างหนัก แม้กระทั่งประธานาธิบดีในขณะนั้น ก็ยังออกมาแสดงความเห็นในเชิงลบต่อหนังเรื่องนี้ จนสตูดิโอต้องยอมพับโครงการไป แต่สุดท้ายหนังก็ได้กลับมาฉายในปี 2020 พร้อมกับใช้ประเด็นดราม่าทั้งหมด มาทำการตลาดอย่างชาญฉลาด กลายเป็นว่าหนังที่ถูกแบนคือหนังที่ทุกคนอยากดูมากที่สุด The Hunt ได้กลายเป็นหนังที่ผู้คนถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง เป็นตัวจุดประเด็นให้สังคมหันมามองความแตกแยกของตัวเอง และสะท้อนให้เห็นว่าเส้นแบ่งระหว่างเรื่องจริง เรื่องล้อเลียน และความรุนแรงในสังคมยุคใหม่นั้น มันอยู่ใกล้กันมากขนาดไหน ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็ฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเนื้อหาใหม่ๆจากเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับหนังเรื่องหน้า สวัสดีครับ